ในโลกที่ทุกคนรีบพูด รีบแสดงความเห็น รีบหัวเราะกับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจพลังของความเงียบ Bill Clinton อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ผู้ผ่านทั้งอำนาจ คำสรรเสริญ และการถูกวิจารณ์จากทั้งโลก ครั้งหนึ่ง เขาได้ทิ้งคำสอนที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งอย่างยิ่งไว้ว่า วิญญาณที่ฉลาดจะรู้ว่าเมื่อใดควรเงียบ และเมื่อใดไม่ควรหัวเราะ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 3 สถานการณ์ในชีวิต ที่คนฉลาดเลือกความนิ่งเงียบแทนคำพูด และเลือกความเข้าใจแทนเสียงหัวเราะ เมื่อผู้อื่นกำลังทุกข์หรือกำลังล้มลง ชีวิตของมนุษย์ไม่มีใครไม่เคยพลาด ไม่มีใครไม่เคยล้ม แต่สิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่มีวิญญาณฉลาดคือ ท่าทีต่อความทุกข์ของผู้อื่น เมื่อบางคนล้มเหลว ถูกตำหนิ หรือถูกชีวิตทำร้าย คนจำนวนมากเลือกหัวเราะ หัวเราะเพื่อความสะใจ หัวเราะเพื่อยืนยันว่า ฉันดีกว่าเธอ แต่คนฉลาดจะนิ่งเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเขาเข้าใจ เข้าใจว่าวันนี้เขาอยู่ต่ำ พรุ่งนี้อาจเป็นเรา Bill Clinton เคยกล่าวไว้ในบริบทของผู้นำว่า ความเห็นอกเห็นใจคือรากฐานของความยิ่งใหญ่ คนที่หัวเราะกับความทุกข์ของผู้อื่น อาจดูฉลาดในชั่วขณะ แต่เขากำลังเปิดเผยความตื้นเขินของจิตใจตัวเอง วิญญาณที่ฉลาดจะไม่ใช้ความทุกข์ของใครเป็นความบันเทิงของตน เพราะเขารู้ว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์มีค่ามากกว่าอารมณ์ชั่ววูบ
เมื่ออารมณ์โกรธกำลังครอบงำตัวเอง อารมณ์โกรธคือบททดสอบที่แท้จริงของปัญญา หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการพูดแรง การหัวเราะประชด หรือการเอาคืนทันทีคือความเข้มแข็ง แต่ Bill Clinton ผู้ต้องรับมือกับแรงกดดันระดับโลก กลับเรียนรู้บทเรียนหนึ่งว่า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ไม่มีใครควบคุมได้ เมื่อความโกรธเกิดขึ้น คนโง่จะพูดทุกอย่างที่คิด คนอ่อนแอจะหัวเราะเยาะเพื่อปกปิดความเจ็บปวด แต่คนฉลาดจะเงียบ เขาเงียบเพื่อไม่ให้อารมณ์เป็นคนพูดแทนสติ เขาเงียบ เพราะรู้ว่าคำพูดเพียงไม่กี่วินาที อาจทำลายชื่อเสียง ความสัมพันธ์ และอนาคตที่สร้างมาทั้งชีวิต ความเงียบในยามโกรธไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยืนอยู่เหนืออารมณ์ และคนที่ยืนเหนืออารมณ์ได้ คือคนที่ยืนเหนือสถานการณ์ได้เสมอ เมื่อถูกเยาะเย้ย ดูถูก หรือยั่วยุ โลกใบนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่ไม่ได้เกิดจากความสุข แต่เกิดจากการดูถูกผู้อื่น คำเหน็บแนม คำเสียดสี คำยั่วยุ ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อดึงเราลงไปอยู่ในระดับเดียวกับเขา Bill Clinton รู้จักเสียงเหล่านี้ดี เขาเคยถูกโจมตี ถูกล้อเลียน และถูกตัดสินต่อหน้าทั้งโลก แต่สิ่งที่เขาเรียนรู้คือ คุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกการโต้เถียงเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง วิญญาณที่ฉลาดจะไม่หัวเราะตามคำดูถูก และไม่รีบโต้กลับเพื่อเอาชนะ เพราะเขารู้ว่า คนที่ดูถูกผู้อื่นมักกำลังต่อสู้กับความไม่มั่นคงในใจตัวเอง และคนที่มั่นคงจริงไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่พร้อมจะฟัง บางครั้งการนิ่งเงียบคือคำตอบที่สง่างามที่สุด มันไม่ดัง แต่มันหนักแน่น
วิญญาณที่ฉลาดไม่ได้วัดกันที่คำพูดสวยหรูหรือเสียงหัวเราะที่ดังที่สุด แต่วัดกันที่ เขาเลือกเงียบในเวลาที่ควรเงียบหรือไม่ เขาเลือกเคารพความทุกข์ของผู้อื่นหรือไม่ เขาเลือกควบคุมอารมณ์ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ควบคุมหรือไม่ ในโลกที่ทุกคนอยากพูด อยากแสดง อยากเอาชนะ ความเงียบจึงกลายเป็นภูมิปัญญาที่หายากที่สุด และบางทีการไม่หัวเราะในบางสถานการณ์ อาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตทางจิตวิญญาณมากกว่าที่คุณคิด